คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย เนสกาแฟ สยองทั้งคืนตื่นคูณสามกับ เนสกาแฟ Triple สวัสดีครับคุณท๊อฟฟี่เก็บเห็ด
พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ อยู่ดีๆค่ะ วันนั้นก็มีแชทเด้ง
อืม
เราก็เปิดไปดูเนาะก็เลยอ่านปุ๊บน้องบอกว่าพี่ทอฟฟี่ครับ ผมมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง ผมขออนุญาตโทร
อืม
หาได้ไหมครับ เราบอกว่าเฮ้ยได้ได้ได้ค่ะไม่เป็นไรทีนี้วันภายในวันนั้นน้องก็โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบกันเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเหมือนจะเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราเคยเจอเลยอะค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบเออแปลกเหมือนกัน คือน้องเล่าให้ฟังว่าตัวน้องเนี่ยนะคะเป็นน้องผู้ชายค่ะ ชื่อน้องบูม น้องเช่าบ้านอยู่แถวชานเมืองได้ครึ่งปีค่ะ ตัวน้องเนี่ยจะมีงานประจำทำอยู่ แต่ด้วยความที่อยากจะหารายได้พิเศษก็เลยไปรู้จักกับแม่ค้าท่านหนึ่งซึ่งเขาจะขายหมูปิ้ง แล้วเขาก็แบบเหมือนบ่นนะคะ ว่าแบบเมื่อยโน่นนี่นั่น น้องสนใจจะไปรับหมูไปช่วยยายเสียบไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือเอาหมูมาเสียบไม้อะค่ะ น้องก็บอกได้สิครับอะไรเงี้ย พอเย็นเลิกงานปุ๊บน้องก็จะไปรับหมูกลับมาแช่เย็นไว้ที่บ้าน แล้วก็จะตื่นมาตีสองทุกวัน แล้วก็ขนอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ครับ
ไปนั่งทำหน้าบ้านแล้วก็เปิดฟังรายการผีไปด้วย น้องเขาบอกมันได้อารมณ์มากพี่ มันเหมือนผมเป็นสิ่งมีชีวิต
อืม
คนเดียวที่แบบตื่นแล้วก็ยังทำงานอยู่
<chuckles>
น้องเขาบอกว่ามันก็หลอนนะพี่แต่ว่ามันได้บรรยากาศมาก
อืม
แล้วด้วยความที่หมู่บ้านน้องเป็นหมู่บ้านเปิดเป็นหมู่บ้านใหญ่พี่ แล้วก็อยู่บ้านหลังที่สองซอยที่สองซึ่งมันจะมีถนนใหญ่ตัดผ่านหน้าหมู่บ้าน น้องเขาบอกว่ามันจะเจออะไรแปลกๆนะพี่บางทีผมก็อินนะกับเรื่องที่ผมฟังเขาบอกว่าบางทีก็เห็นว่าเอ๊ะไงเงาใครผ่านวะคือด้วยความที่น้องทำงานอยู่หน้าบ้านมันจะมีแบบส่วนที่เป็นชานหน้าบ้านยื่นออกไป แล้วประตูรั้วน้องอะค่ะ ลักษณะเป็นกรงเหล็กที่สามารถมองทะลุผ่านได้ ส่งภาพประกอบไปในแชทนะคะพี่พี่แจ๊คเปิดดูได้รูปหน้าบ้านน้อง
ครับ ครับ
แล้วกำแพงบ้านน้องเนี่ยค่ะ มันก็สูงประมาณสองเมตร น้องบอกว่าน้องก็นั่งทำไป พี่ผมฟังเรื่องผีไปอยู่ดีๆแบบความหลอนมันส่งตรงผมเหมือน เดลิเวอรี่ เลยครับ
อา
มันมีวันนึงอ่ะ ผมก็นั่งทำงานไปประมาณสักตีตีสามมันมีร่างของคุณยายคนหนึ่งครับ มายืนเกาะที่ประตูเหล็กหน้าบ้านผม
อุ๊ย อาไอ้ประตูเหล็กรั้วๆซี่ๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออๆๆๆอา
แกมาเกาะแล้วผมมามองแกชัดเจนเลยเพราะว่าไฟมันก็ไม่ได้มืดมาก
อา
แกแต่งตัวเสื้อผ้าไม่ได้ขาดปกติทุกอย่างแต่ดูเลอะเทอะมอมแมม
อืม
แล้วแกมาไม่มาเปล่าพี่ผมคือผมตกใจสิ่งที่ผมเห็นผมก็แบบตกใจอยู่แล้ว แกมาไม่มาเปล่า
อืม
แกเขย่าประตูเหล็กเขย่าเขย่าแล้วทำท่าเหมือนเหมือนจะพยายามเปิดเข้ามาค่ะ
ครับ
ผมก็ตกใจผมก็พูดอะไรไม่ออกแล้วแกก็เห็นผมยืนนิ่งๆอ่ะแกก็พูดว่าช่วยหน่อยหนุ่มช่วยหน่อยช่วยหน่อยแกพยายามจะเข้ามาค่ะ
อืม
ทีนี้ผมก็แบบทำตัวไม่ถูกครับพี่ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแกก็คงไปเองแหละมั้งผมก็ไม่กล้าถาม
อืม
ผมก็เลยนั่งลงทำไม่สนใจเสียบหมูต่อ
ครับ
ทีนี้พอแกเห็นผมไม่สนใจอะครับเหมือนแก จะโกรธแกยิ่งเขย่าประตูหนักขึ้น
เฮ้ย
แล้วก็เอาหน้าค่ะมาแนบตรงช่องที่มันเป็นซี่ประตูเหล็กใช่ไหมคะแล้วก็แลบลิ้นออกมา
อา อา
แล้วก็ชี้มือมาที่หมูแล้วก็บอกว่าหิวหิวโหย
อุ๊ย
หิวหิวขอขอกินกินกิน
อุ๊ย อุ๊ย
ผมก็ตัดสินใจครับณตอนนั้นนะผมคิดว่าเป็นผีหรือคนผมคิดว่า
เออ อืม
ผีคงไม่ไม่ได้มาเป็นตัวอย่างนี้น่าจะเป็นคนที่ดูอาจจะแกอาจจะสติไม่ค่อยดี
เออ ผีไม่น่าจะมาเขย่าประตู
ใช่ค่ะ
เออ
น้องเขาก็เลยตัดสินใจเดินเข้าบ้านมาเพื่อที่จะมาหาของกินให้ยายทีนี้เดินเข้าบ้านมาเนี่ยก็หาดูซิมีอะไรหลงเหลือในบ้านเพื่อที่จะให้ยายคนนี้กินได้บ้าง
เออ อืม ครับ
ก็มาเจอว่าแฟนเนี่ยแบบเดินงัวเงียลงมาจากชั้นสองแล้วก็ถามว่าเสียงเขย่าประตูเหล็กหน้าบ้านใคร
อืม อืม
บ้านเราหรือเปล่าผมก็ตอบไปครับว่าบ้านเราเนี่ยแหละมียายคนนึงมาขอของกินแฟนก็ตกใจฮะตีสามเนี่ยนะใครมาขอของกินเหมือนแฟนเขาจะยังสงสัยค่ะเขาก็เลยเปิดประตูออกไปดูแต่พอเปิดไปปุ๊บแฟนเขาร้องกรี๊ดลั่นเลยค่ะบอกมันปีนมาแล้วมันเข้าแล้วเข้ามาแล้วมันกำลังจะเข้ามาน้องก็วางของในมือค่ะวิ่งออกไปคือยายอ่ะเขาเอาขาพาดอยู่บนกำแพงข้างๆรั้วเหล็กกับพี่แจ๊ค
อา
คือความตกใจอ่ะคือมันก็ต้องป้องกันตัวก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่รู้จะจะหยิบอะไรได้ก็เลยแบบเหมือนไปเปิดน้ำหยิบสายยางขึ้นมาฉีดอะค่ะมันได้ผลค่ะพี่แจ๊คเหมือนแกก็แบบปล่อยมือลงไปเสียงหมาตรงข้ามบ้านตรงข้ามก็เห่าเสียงดังลั่นเลยทีนี้น้องกำลังจะเปิดประตูออกไปดูแต่ว่าแฟนนะห้ามไว้บอกอย่าออกไปเลยมันอันตรายแกก็เลยไปชะเง้อมองค่ะแต่หมามันหยุดเห่าไปแล้วแล้วก็ยายแกคงจะตกใจหายไปแล้วผ่านไปอีกสองคืนค่ะพี่แจ๊คไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอวันถัดไปมาอีกแล้วพี่แจ๊ค
อืม
มาเอาหน้าแนบจับกรงเหล็กอะค่ะแล้วก็มองแต่วันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่ได้เขย่ามาด้วยอาการนิ่งๆมองน้องทำงานอยู่อย่างนั้นอะน้องเขาก็มองอยู่เฉยๆคือเห็นมองอยู่นานประมาณสักเกือบจะครึ่งชั่วโมงอะพี่แกก็ไม่ได้สนใจพอหันไปอีกทีอะยายหายไปหายไปแล้วทีนี้พอวันถัดมาน้องเขาก็เริ่มมีมีการวางแผนแล้วถ้าเกิดมาเออแกอาจจะหิวเนาะเพราะว่าเหมือนเราทำงานอยู่บ้านเดียวแกคงจะมาเจออะไรเงี้ยคงจะมาขอของกินละมั้งแต่
อืม ครับ
ไม่รู้จะทำไงน้องเขาก็เลยเอาหมูอะค่ะที่สุกแล้วกับข้าวเหนียวเนี่ยเอาเก้าอี้เหมือนเก้าอี้นะคะไปวางไว้หน้าบ้านแล้วก็เอาอาหารไปวางไว้แล้วก็ขยับจากจุดที่ทำงานมาใกล้เพื่อที่จะมองเห็นว่าแกมาตอนไหนอะไรเงี้ย
อา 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 อืม
เวลาเดิมเลยค่ะตีสามแกมาอีกแล้วทีนี้น้องเขาก็หันไปมองนะคะแกกินมือหยิบกินแต่ตาน่ะเขาจ้องมองที่น้องบูมตลอดเวลาเลย
อืมอืม อืม
พอน้องบูมทำท่าลุกคือจะเดินไปว่าเอ๊ะแกจะพอจะคุยรู้เรื่องไหมแค่น้องบูมลุกขึ้นนะคะแกเหมือนลนลานหยิบคว้าของกินในมือแล้วก็หอบ
อาอา อา
เดินหนีไปทางหน้าหมู่บ้าน
ครับ
สักพักหนึ่งค่ะเสียบหมูยังไม่ทันถึงครึ่งไม้เลยน้องบอกว่าบ้านของน้องอ่ะมันอยู่ต้นต้นซอยก็คือบ้านหลังที่สองมันจะไม่ลึกมากมันจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาบนถนนหน้าหมู่บ้านชัดเจนเลย
อืม อืม อืม
น้องบอกได้ยินเสียงโครมดังมากเลยค่ะเขาก็แบบคิดว่าต้องเป็นยายแน่ๆเลยยายต้องโดนรถชนแน่เขาก็วิ่งมาในบ้านค่ะมาหยิบเอากุญแจไปเปิดกุญแจหน้าบ้านแล้ววิ่งไปวิ่งไปถึงที่เกิดเหตุอ่ะเห็นว่ามันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเหมือนชนเสาไฟฟ้าอย่างจังเลย
ครับ อา อาอา อา
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอะแต่ไม่ใช่ยายนะคะยายไม่ใช่คนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ห่างจากมอเตอร์ไซค์ประมาณสองเมตรกว่าแต่สิ่งที่มันน่าตกใจคือคุณยายที่มากินหมูปิ้งตะเกียแกใช้มือสองข้างอะค่ะจับเสื้อคนบาดเจ็บอะแล้วก็ลากไปตามถนนแล้วก็แบบเหมือนพึมพำอะไรออกมาน้องเขาก็วิ่งตะโกนโวกเวกไปใกล้ๆก็ได้ยินว่ายายพูดว่า
ครับ
มากลับบ้านไปหาผัวกู
อุ๊ย
มาไปหาผัวกูมาแล้วก็แบบลากลากร่างผู้บาดเจ็บที่แบบเหมือนกำลังสลบแบบพี่ไม่ได้สติอะค่ะ
อา อา
น้องเขาก็แบบตอนนั้นคือไม่ได้หยิบโทรศัพท์ไป
เออ
ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็เลยตะโกนโหวกเวกให้คนที่อยู่แถวหน้าซอยหน้าถนนใหญ่อะออกมาคือเหมือนคนแถบนั้นจะได้ยินอยู่แล้วแหละว่ามันมีอุบัติเหตุ
ครับ เออ
ก็เขาก็พากันเปิดประตูออกมาทีละคนสองคนทีละคนสองคนจนกระทั่งมันมีเฮียคนหนึ่งตะโกนแล้วก็ชี้ใส่คุณยายว่ายายบ้าคนเนี้ยกระโดดตัดหน้ารถอยู่เรื่อยเลยอะไรเงี้ยคือยายเขาก็หันไปเห็นว่าเฮียคนนี้กำลังชี้หน้าด่าเขาวางร่างผู้บาดเจ็บแล้วก็วิ่งเหมือนวิ่งหายไป
อา ๆ อา โอ้โฮ
สักพักช่วงชุลมุนนะคะรถพยาบาลมารถกู้ภัยมาก็รับผู้บาดเจ็บไปทีนี้ผ่านไปค่ะน้องเขาก็แบบหวังอยู่ในใจว่าจะเจอยายอีกไหมเขาก็ยังทำงานอยู่หน้าบ้านทุกวันนะคะ
อา อืม
ไม่มีค่ะไม่ไม่มีไม่มีคุณยายไม่มาไม่มีวี่แววมาเลยเงี้ยแต่ได้ยินเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆจากซอยถัดไปซอยถัดไปหอนมาเรื่อยๆๆจนกระทั่งมาหยุดที่บ้านตรงข้ามน้องมีความอยากรู้ค่ะเพราะว่าคิดไปถึงว่าเอ๊ะยายเป็นใครทำไม
ครับ อา ครับ
สิ่งที่แกพูดคือมาหาผัวกู
อืม
แล้ววันที่เขามาหน้าบ้านเขาเขย่าประตูบอกช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยช่วยหน่อยนมนมช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้องเขาเริ่มมีความแบบอยากรู้อะค่ะยายคนนี้เป็นใครมาจากไหนก็เลยใช้วันหยุดของตัวเองค่ะ
อา
สืบเสาะแสวงหาไปทั้งวันเลยถามคนนู้นคนนี้คนนั้น
อืม
แต่แปลกว่าไม่มีใครรู้จักไม่มีใครให้คำตอบได้แล้วก็ไม่เจอยายเลยจนกระทั่งเย็นเลยเย็นวันนั้นน่ะน้องเขาก็ยังปั่นจักรยานอยู่ในซอยสำรวจอยู่มันเป็นซอยที่ถัดจากบ้านน้องมาอีกซอยหนึ่ง
อา อืม ครับ
คือบ้านน้องอยู่ซอยสองซอยเนี้ยก็จะเป็นซอยสี่เพราะซอยสามมันจะอยู่ตรงข้ามน้องก็ปั่นการสำรวจของน้องก็คือเริ่มค่ำแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะมองขาไปมองฝั่งซ้ายไปจนสุดซอยปุ๊บขากลับมองฝั่งขวาแต่ทีเนี้ยน้องไปสะดุดใจว่าเฮ้ยเรามาอยู่นี่ครึ่งปีทำไมเราไม่รู้ว่ามันมีบ้านร้างด้วยวะอีกฝั่งนึงมันจะเป็นติดกับที่รกร้างสุดซอยค่ะแล้วก็จะมีบ้านหลังเนี้ยซึ่งมันดูมืดเพราะว่าถ้าบ้านที่มีคนอยู่มันจะมีไฟเปิดใช่ไหมคะบ้านเนี้ยไม่มีไฟเปิดเขาก็ปั่นกำลังจะผ่านได้ยินเสียงที่คุ้นๆพี่แจ็คนมนม
อืม อืม อือฮึ
นม
อืม
เสียงยายคนนั้นค่ะ
ครับ ๆ
เขามั่นใจเลยว่าเสียงยายคนนั้นแน่ๆยายที่ผมตามหา
เออๆ เออ
เขาก็หยุดแล้วก็จอดจักรยานไว้คือมองไปที่หน้าบ้านเนี่ยประตูเนี่ยค่ะมันแง้มๆอยู่เพราะว่ามันมีเถาไม้เลื้อยขึ้นพัน
ครับ
แล้วมันไม่สามารถที่จะปิดสนิทได้เพราะว่ามันมีต้นมงต้นไม้มีหญ้าขึ้นน้องก็ตัดสินใจค่ะว่าอยากจะรู้ว่ายายต้องอยู่ในบ้านหลังนี้แหละเขาก็ได้ยินเสียงอีกน้มน้มช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้องก็ตัดสินใจค่ะเดินเข้าไปปากก็ตะโกนด้วยความว่ากลัวค่ะยายยายยายเป็นอะไรไหมครับมีอะไรให้ผมช่วยยายออกมาได้ไหมครับเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่แล้วก็เสียงเหมือนลากอะไรค่ะฟืดฟืดเข้ามาเข้ามานมเข้ามาฟืดฟืดแล้วอีกเอ่อประมาณสักสามสี่เก้าค่ะจะไปถึงหน้าประตูแล้วน้องเขาก็เลยหยุดจังหวะเดียวกันกับที่ประตูอะค่ะมันถูกผลักออกมาแล้วก็เหมือนประตูที่ไม่ได้ใช้งานนานนะคะมันก็ดังแอ๊ะ
อา อา ๆ ๆ อา โอ้
คือผมผมยอมรับพี่ทอฟฟี่ตอนนั้นผมตาขาวแล้ว
ครับ
คือผม ถอยหลังออกมา สองสาม ก้าวโดยไม่รู้ตัว
ไปทำไมก่อนไง ไปทำไมก่อนเออเออหือ
ความอยากรู้ไงพี่แจ๊ค ทีนี้เขาก็ถอยหลังออกมา
เออ
มันเป็นจังหวะที่ป้าน่ะแกโผล่ออกมาพี่
เออ
คือเขาก็หันหลังค่ะหันหลังวิ่งเลยตอนนั้นน่ะอยากรู้ก็อยากรู้ว่าคือคิดไปต่างๆนานาว่าสิ่งที่แกลากอยู่ในบ้านน่ะคือแกแอบฆ่าใครแล้วก็แบบเอามาซ่อนไว้ในนี้ไหม
เออ เออ ครับๆ ครับ
แต่ขามันทรยศไงคะคือขามันวิ่งแล้วไงพอมาถึงจักรยานได้แกก็ค่อมออกแรงถีบแต่มันมีจังหวะหนึ่งอะค่ะที่เขาอะหันกลับไปมอง
เออ เออ
เห็นว่ายายอะวิ่งตามออกมาแล้วก็พูดว่ามามาให้ผัวกูสิงเขาพูดแบบนี้ค่ะคือน้องค่อมจักรยานได้น้องก็ปั่นแล้วก็แบบเหมือนผวาอยู่สี่ห้าวันเลยนะพี่แจ๊คแล้วเขาก็แบบไม่กล้าใจอะไม่กล้าอยากจะรู้นะว่ายายยังแบบคือหันไปมองค่ะเห็นว่าเขาลากขาตัวเองเพราะว่ามันบวมใหญ่มาก
ครับครับ อา
สิ่งที่ได้ยินลากฟืดๆในบ้านน่าจะเป็นการลากขาตัวเองเพราะว่ามันบวมแบบเหมือนเหมือนแกได้รับบาดเจ็บอะ
อาๆ ครับ
ไม่รู้ว่าโดนรถชนวันนั้นหรือเปล่านะคะทีนี้ใจมันไม่กล้าพอที่จะกลับไปดูเขาก็ยังใช้ชีวิตประจำวันคือเอ่อไปรับหมูมามานั่งทำแล้วก็แบบไปทำงานอย่างเงี้ย
อืม เออ
ทุกวันเรื่อยๆคือเวลามันก็ผ่านไปประมาณเดือนกว่าทีนี้น้องบอกว่าเฮ้ยก็เลยแบบเห็นคุณป้าคนหนึ่งเขาจะเป็นคนที่มีรถเข็นเล็กๆแล้วก็เดินไปตามหน้าบ้านเก็บขวดแล้วบ้านน้องเนี่ยจะเป็นบ้านประจำที่คุณยายจะมาขอขวดน้ำอัดลมอะไรเงี้ยเขาเห็นคุณป้าคนนี้ก็เลยคิดถึงคุณยายคนนั้นว่าป้าเก็บของเก่าจะรู้จักไหมน้อก็เลยคิดถึงขึ้นมาก็เลยถามแอบถามไปว่าเออป้าครับป้าผมเจอคุณยายคนนึงนะคะผมคิดว่าบ้านเขาอะน่าจะอยู่อีกซอยติดกันกับเราเนี่ยแหละป้ารู้จักไหมครับพอจะรู้จักแกไหมเหมือนแกจะสติไม่ค่อยดีเนาะแต่ดูน่าสงสารเพราะแกมาเคยมาขอหมูกับผมกินคือป้าขายของเก่านี่
อืม ครับ อืม อืม
เอ็ม วี พี มากพี่แจ็คให้ความกระจ่างได้ทุกอย่างเลย
ว่า เออแน่นอนเลย คือ โอ้โฮ ถ้าเป็นป้าขายของเก่า ป้าขายข้าวแกง ขายอาหารตามสั่ง
ใช่พี่แจ็ค
ข้อมูลแน่นเปรี๊ยะ
แน่นเปี้ยน้องบอกเอ็ม
เออ
วี พี มาก
เออ
คือรู้สิ
เออ
อ๋อยายปลูกกันเหรอเออ
ยายยายอะไรนะครับ
ยายปลูกค่ะปลูก
ยายปลูก เออ
ยายปลูกใช่ค่ะเออยายปลูกแล้วเหรอรู้จักสิป้าก็เริ่มเล่าแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ายายปลูกเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังเนี้ยกับครอบครัวจนกระทั่งลูกเต้าเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวย้ายออกไปเขาก็อยู่กับสามีสองคนจนกระทั่งสามีแกเนี่ยเหมือนเป็นมะเร็งอะค่ะแล้วก็เสียชีวิตไป
เออ เออ เออ
แกก็อยู่คนเดียวอยู่ต่อมาได้ประมาณ สองสาม ปีแกเริ่มมีอาการเลอะเลือนหลงหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์ค่ะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยมารับไปรักษาแต่มันแปลกตรงที่ลูกสาวรับไปปุ๊บแกเหมือนจะหนีออกมาแล้วขณะที่ความจำเสื่อมไม่รู้ทำไมเขากลับมาที่บ้านหลังเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆหลายรอบมากไม่รู้ว่าแกกลับมาได้ยังไงในขณะที่เป็นโรคความจำเสื่อมนะคะแล้วก็เดินไปถึงไหนตรงถึงไหนต่อไหนก็จะกลับมาที่บ้านหลังเนี้ยจนกระทั่งพักหลังๆเนี่ยป้าเข้าไปคุยอ่ะเหมือนแกพูดจำใครไม่ได้แล้วนะแล้วก่อนที่แกจะเสียไปเนี่ยแกทำตัวน่ากลัวมากไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยน้องบุ๋มก็ตกใจเฮ้ยแกเสียไปแล้วเหรอครับ
อืม อืม ครับ เออ
เสียไปแล้วแต่ฉันจำวันเวลาไม่ได้ไงสองสามเดือนแล้วมั้งอะไรเงี้ยทีนี้สิ่งที่น้องบูมไม่กระจ่างคือน้องเจอขณะที่ยายปลูกอะยังเป็นๆหรือ
ครับ อืม อา
เจอขณะที่ยายปลูกอะตายไปแล้วคือเหมือนกับว่าที่แกเสียเพราะว่ากว่าลูกด้วยความที่ว่าแกแกไม่อยู่กับที่แล้วขาได้ได้รับบาดเจ็บไม่รู้ว่าแกไปตกท่หรือได้รับบาดเจ็บจากที่รถชนวันนั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ากว่าลูกสาวจะมาเจอค่ะด้วยความที่แกเป็นเบาหวานด้วยแล้วแผลมันเกิดติดเชื้อพอมันติดเชื้อเนี่ยไปรักษาช้ามันลามเข้าไปถึงติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วแกก็เสีย
อา อา ๆ อา อา ครับ ครับ อ๋อ อืม อืม
เสียชีวิตไป
อืม เท่ากับว่าที่เห็นมาทั้งหมดอะ
ทีเนี้ย
มันไม่ใช่นะ
คนหรือผีไม่รู้เป็นผีตอนอยู่ในบ้านเก่าหรือ
เออ เออ
หรือยังไงนะพี่ยังไม่กระจ่างน้องเขาเล่าว่าจนกระทั่งผมว่าได้ไปฟังเรื่องที่พี่ทอฟฟี่เล่าคือหนูเล่าไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
เออ เออ
คือเล่ากับพี่เป้เฮ้ยไว้ก๊อกก๊อกก๊อกไว้
เออ
มันเป็นเรื่องราวของป้าคนนึง
เออ
ซึ่งโทรมาซื้อแหนมเราแล้วก็ให้เราไปส่งแล้วน้องเขาเลยเล่าว่าเฮ้ยพี่พี่จำชื่อหมู่บ้านได้ไหมโหจำไม่ได้มันผ่านมาปีกว่าแล้วน้องพี่จำไม่ได้จริงๆ
เออเออ เออ ครับ
แต่สถานที่อะพี่มันเป็นไปได้คือน้องเล่าอะมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะย่านนี้เลยแต่คุณใกล้เคียงมากแล้วคุณป้าเอ่อที่จริงมันเป็นชื่อสมมุตินะคะแต่คำขึ้นต้น
ใกล้เคียงกัน เออ ครับ
เอ่อพยางค์แรกอะเป็นชื่อเดียวกัน
ครับ
คือคุณยายที่เป็นลูกค้าเราอะชื่อคุณยายปลูกรัก
อื้อฮือ
แล้วชื่อคนที่น้องเล่าในเรื่องอะคนในหมู่บ้านจะเรียกแกว่าแค่คุณยายปลูกยายปลูกยายปลูก
ถามหน่อยว่าบนโลกเนี้ยจะมีคนชื่อปลูก
แล้วที่ ค่ะ
เอาจริง ๆ สักกี่คน
ใช่พี่แจ๊คเราก็เลยมานั่งคิดว่ามันจะบังเอิญมันจะบังเอิญขนาดว่าเป็นคุณยายปลูกคนเดียวกันเป็นบ้านหลังเดียวกันไหม
อืม อืม เออ เออ ไม่รู้ ไม่รู้เลย แต่ผมก็วนกลับไปที่คำถามเดิมอะคุณทอฟฟี่ ว่าบนโลกเนี้ยจะมีคนชื่อยายปลูกสักกี่คน คนชื่อปลูกอะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ปลูก ปลูกรัก ปลูกต้นไม้ ปลูกใดๆก็แล้วแต่จะมีสักกี่คนที่มันอยู่ในอาณาบริเวณใกล้ๆ ใกล้ๆเคียงกันอะถามหน่อยอะ
ใช่ค่ะบังเอิญมากไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
อืม ก็ใช่อะสิ ก็ถึงบอกกันว่าไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า และถ้ามันใช่แล้วยังไงล่ะ เหมือนกับว่าแกไม่ได้ไปไหน แกก็ทำอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อสิ่งที่เราไปเจอพี่แจ๊คเหมือนคุณป้าคนนี้เขาก็ยังแบบเหมือนวนเวียนอยู่บ้านหลังนี้เพราะคิดถึงคิดถึงแฟนคิดถึงอะไรแล้วแกก็แกเป็นระยะต้นๆนะคะ
อืมอืม อืม อืม อืม
ตอนที่เราเจอแต่ตอนที่น้องบูมเจอเหมือนจะเป็นเยอะแล้ว
อื ม อืม
เพราะมันผ่านมาปีกว่า
คือแน่นอนก็คือเหมือนแกก็ยังยังอยู่วนในไทม์ไลน์เนี้ยยังอยู่ในใน loop เนี้ยยังทำอะไรเดิมๆซ้ำๆไม่ไปไหนเพราะเหมือนเหมือนติดบ่วงอะไรบางอย่าง
ๆใช่พี่แจ๊คแล้วแกพูดว่า มาให้ผัวกูสิงแกพูดอย่างนี้นะพี่
แต่มันน่ากลัวนะจริงวิธีการของแกอะทำไมแกต้องทำน่ากลัวขนาดนั้นวะ
ไม่รู้พี่ทุกวันนี้น้องเขาบอกว่ายังยังเสียบหมูปิ้งรอรอป้าอยู่ทุกวัน
เออ รอทำไมอ่ะอยากรู้อีกเหรอไม่เข็ดเหรอ
อยากจะรู้อยากจะเจออยากจะถามไถ่ว่าเออป้าตายไปเนี่ยตอนที่มาหาผมเนี่ยตอนเป็นคนหรือตอนเป็นผีน้องเขาพูดอย่างนี้ค่ะแต่ตอนนี้น้องไป
แหมแหมแต่พอเอาเจอเจอเข้าจริงๆผมถามหน่อยจะมีสติในการถามไหมรู้อยู่แล้วนะว่าเจอรอบเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ปกติไม่ธรรมดาแล้วผมว่าสติในการถามเนี่ยมันจะไม่มีเอานาขนาดครั้งที่แล้วเจอเหมือนบอกว่าอยากรู้ว่ามันใช่หรือเปล่าก็เข้าไปเจอแล้วก็รับไม่ได้ไง
อยากรู้ ใช่พี่แจ๊ค ใช่พี่แจ๊ค
แล้วถ้ารอบนี้มานะผมว่าคราวนี้รู้แล้วว่าแกไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วผมว่าแกจะมาน่ากลัวกว่าเดิมมาดิไม่รู้ใช่
หนักกว่าเดิมใช่ ใช่ค่ะทุกวันนี้น้องยังเอาเก้าอี้ไปตั้งแล้วเอาหมูมาไว้ให้ทุกคืน
เออ เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ยังเสียบเสียบหมูยังดึกๆอย่างเงี้ยอยู่เหรอ
จาก ใช่ค่ะแต่เขายังไม่เจอน้องบอกผมว่าอยากเจอพี่ถึงขนาดเข้าไปถึงบ้านเลย
ก็ก็ไม่รู้ว่าจะอยากเจอในที่นี้เนี่ยถ้าเขามาจะรับได้หรือเปล่าว่าไม่รู้ไง
นั่นน่ะสิพี่แจ๊คอาจจะสติสตังค์ไม่ดีเหมือนกันนะก็เป็นไปได้
เออ เกิดแบบอยากเจอมากๆคือใจมันแบบจิตมันคิดถึงเขามากๆเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอนุญาตให้เขาเข้าบ้านเอานะ
เออว่ะพี่แจ๊คเขายิ่งพยายามปีนเข้าบ้านอยู่
ก็ใช่อะดิ ก็ใช่อะดิเหมือนแบบอยากเจออะอยากเจออะแล้วมันจะมีแวบหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าแกมาจริงๆแล้วไปอนุญาตให้แกเข้ามาทีนี้นี่งานช้างเลยนะสุรินทร์เลยนะผมบอกไว้เลยนะ
เนาะ ใช่ทีนี้จากบ้านที่ไม่เคยมีอะไรอาจอาจจะมีอะไร
ก็ใช่อะสิอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยผมว่าเราไม่ต้องอยากรู้เรื่องอะไรบางเรื่องก็ได้เรื่องบางเรื่องปล่อยให้มันเป็นสิ่งลี้ลับของโลกใบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้
ถ้าไม่ใช่ความอยากรู้ของน้องก็อาจจะไม่มีเรื่องนี้นะพี่แจ๊ค
เออ เออแต่พอรู้แล้วมันก็ควรจบแล้วไงอันนี้รู้แล้วนะถูกป่ะ
ใช่ค่ะจบแล้ว ใช่ค่ะ
เออแต่อยากจะถามอีกอยากจะเจออีกอันเนี้ยแล้วแต่เออแต่ยายแกน่ากลัว
ใช่ค่ะด้วยความว่า
น่ากลัวมากอ่ะด้วยวิธีการของแกด้วยวิธีการพูดของแก
ความป่วยด้วยอะพี่ความป่วยอะเนาะ
เออน่ากลัวน่ากลัว
มันไม่สามารถที่จะแบบว่า control ได้อะแกก็สามารถที่จะพูดอะไรหรือทำอะไรก็ได้
ทีนี้น้องน้องก็ฟังอยู่ไหม
ฟังอยู่ค่ะแต่ว่าน้องเขากลับไปเกี่ยวข้าวที่ชัยภูมิตอนนี้
อ่านี่ไงพูดได้ไง <laughs> ไม่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุไงอ่าเดี๋ยวกลับมาแล้วก็จะมานั่งลุ้นต่อเผลอๆตอนนี้ไม่อยู่ไม่อยู่บ้านที่จุดเกิดเหตุถูกป่ะไปอยู่ชัยชัยภูมิแกอาจจะมาแกอาจจะมาตอนนี้แล้วก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยไม่แน่เนาะพี่แจ๊คเนาะ
<laughs> จิตไงจิตแบบเรียกแกมาไงก็ไม่แน่ไงเออนะครับอ้าว
ค่ะ
ได้ครับคุณทอฟฟี่เล่าสนุกเหมือนเดิมเห็นไหมไหนบอกตื่นเต้น
ที่จริงหนูจะอยากค่อยๆเล่าให้มันยืดๆไปถึงตีห้านะพี่แจ๊คแต่ทำไมไม่รู้มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวจบแล้ว
อืม ถ้าเรายืดถึงตีห้านี่ผมว่าเรื่องนี้มันจะไม่น่ากลัวแล้ว <laughs> เออเราจะต้องมานั่งอธิบายประตูประตูรั้วกันว่ามันมีกี่ซี่อ่ามันทำมาจากอะไรกำแพงมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างมันต้องยืดอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ไหมคะ เออ ค่ะแล้วแกก็ค่อยๆแลบลิ้นยืดมืออย่างนี้
เอ อนะครับผมขอบคุณคุณทอฟฟี่ด้วยที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
โอ้ยก็ค่ะพี่แจ๊ค ค่ะยินดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะเช่นกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย เนสกาแฟสยองทั้งคืนตื่นคูณสามกับเนสกาแฟทริปเปิล